สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการปรับภาพอิสระด้วยเครื่องมือ Warp นะคะ อันดับแรกเลยไปคลิกที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็เปิด Open เลือกรูปของเราขึ้นมา สอง รูปนะคะ ก็จะได้รูป สอง รูปขึ้นมาอย่างนี้ ก็ใช้เครื่องมือ Magic Eraser Tool นะคะ เพื่อลบพื้นหลัง จากนั้นใช้เครื่องมือ Move Tool นะคะ เพื่อเคลื่อนย้ายรูปนี้ไปใส่รูปนี้ค่ะ จากนั้นก็ไปคลิกที่เครื่องมือ Edit นะคะ แล้วก็ไปที่ Transform แล้วก็เลือก Scale นะคะ เพื่อปรับขนาดรูปของเราค่ะ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Enter ค่ะ แล้วก็ไปกดที่ Edit อีกครั้งค่ะ แล้วก็ Transform เลือกคำสั่ง Warp นะคะ แล้วก็ปรับความโค้งของรูปภาพได้ แล้วก็กด Enter นะคะ เสร็จสมบูรณ์ค่ะ